และมาต่อกันที่เรื่องราวทางการเมืองกันบ้างครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรอบเวลาสี่เดือนกับการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมั่นใจนะครับว่าตามระบบจะสามารถทำได้ทันซึ่งต้องปรึกษากับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนื่องจากว่าเมื่อยุบสภาแล้วต้องจัดการเลือกตั้งหากสามารถจัดการออกเสียงประชามติในวันเดียวกันได้ก็จะประหยัดงบประมาณและรัฐบาลชุดต่อไปจะดำเนินการต่อได้เลยครับถึงแม้ว่าในหลายรัฐบาลเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นโจทย์สำคัญในการจัดทำนโยบายก็ตามแต่ด้วยเหตุนี้เองครับท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้เชิญนายบวรศักดิ์อุวันโนอดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.มาร่วมงานด้านกฎหมายซึ่งนายบวรศักดิ์ก็เคยเป็นผู้มีส่วนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันด้วยครับ